ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ของธันวาแรมปีทุกท่านนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะว่าอนุบาลลูกหอย เชอรี่ยังไงนะครับให้เหลือเยอะนะครับ ก็วันนี้ก็มา ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ครับเต็มเลย ที่เห็นนี่คือในตู้ปลาผมนะฮะ นะครับ เหลือเยอะมาก นะแล้วเราก็สามารถดูดถ่ายน้ำนะครับสามารถ ถ่ายน้ำได้ง่ายมากเลย เดี๋ยวก็จะถ่าย คือผมก็จะ เอาสายยางนะครับสายยางเล็ก แล้วก็ดูดน้ำออกแค่นั้นเอง นะครับ เยอะเลยฮะ เป็นก้อนเลย อนุบาลตรงนี้ไว้สัก <coughs> อีกสักอาทิตย์หน้านะครับก็จะ เอาลงบ่อละนะครับ ลงบ่อใหญ่ เปิดให้ดู เยอะมาก แล้วก็ ก็ใส่ เหมือนที่เราใส่ในบ่อใหญ่นั่นแหละครับ ก็คือพืชผักนะฮะ ใส่เข้าไปเลยแล้วก็กระดาษนะครับ กระดาษที่รองเข้าไว้นะฮะทิชชู่อย่างเงี้ยฮะ นะครับทิชชู่ก็ใส่เข้าไปทั้งทิชชู่เลยฮะเดี๋ยวเขาก็มากินทิชชู่ของเขาเอง นะครับเขากินทิชชู่หมดแล้วเขาก็ จะค่อยๆไต่ออกมาเหมือนนะฮะ แล้วเขาก็จะ กินพวกรากสาหร่ายรากแหนที่เราใส่ เยอะมาก เป็นก้อนเลย นะฮะ ก็จะได้เวลาเปลี่ยนน้ำนะครับปกติก็ สองสามวันเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าผม ให้พวกอาหารปลาด้วยนะครับอาหารปลา อาหารปลาดุกนะครับซึ่งน้ำก็จะเสียเร็วหน่อยแต่ก็ ขยับไซส์ ลูกหอยเชอรี่ได้เร็วเหมือนกันนะครับก็ขยันเปลี่ยนน้ำหน่อยฮะไม่เป็นไร นะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับมือใหม่ ที่ หัดเลี้ยงหอยกันนะครับ สวัสดีครับผม